สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่และกับโบและทีมงาน Kumuang Properties นะคะ วันนี้ค่ะโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านในโซนอำเภอหางดงค่ะ ความรู้สึกนะคะเหมือนอยู่เมืองซานโตรินีเลยค่ะ บ้านถูกออกแบบมาแบบสวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เป็นโทนสีขาวเลยค่ะ ซึ่งตัวบ้านนะคะ การเดินทางไปสนามบินค่ะ ใช้ระยะเวลา แปดจุดสาม กิโลเมตร สิบหก นาทีเท่านั้น ใกล้กับพืชสวนโลกนะคะ ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติหลากหลายแห่ง อาทิเช่น โรงเรียนนานาชาติเมริตัน โรงเรียนนานาชาติลานนา แล้วก็สาธิตนานาชาติค่ะ ส่วนเนื้อที่ดินของตัวบ้านค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านนะคะ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ส่วนของรายละเอียดและตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ โบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ ตอนนี้โบก็อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ คุณผู้ชม ถนนของโครงการค่ะ กว้าง แปด เมตร รถสวนกันได้สบายเลยนะคะ ส่วนตัวบ้านค่ะ เขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ ตรงโรงจอดรถนะคะ ก็ทำจากวัสดุพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ คุณผู้ชม ส่วนของประตูรั้วนะคะ ของเราก็ติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติไว้ให้เรียบร้อย ดีไซน์ของบ้านนะคะ จะออกเป็นแบบทรงโมเดิร์นนะคะ อย่างที่โบแจ้งนะคะ ความรู้สึกเหมือนเราอยู่ประเทศกรีซเลยนะคะ เมืองซานโตรินีค่ะ คือจะเห็นรูปแบบ shape แล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเป็นโทนสีขาวหมดเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เก็บของที่ติดกับโซนของจอดรถ บ้านเรานะคะสามารถจอดรถได้นะคะ สามคันสบายๆเลยนะคะ แต่ตรงนี้ถ้าเป็นแบบไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ อาจจะได้สองคันนะคะคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นงาน built-in เป็นห้องเก็บของเก็บวัสดุอุปกรณ์นะคะทำทรงทำสวน หรือตรงนี้ นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะ built-in เพิ่มเติมทำเป็นโซนห้องเก็บรองเท้าก็ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น step ลงมานะคะ ประมาณหนึ่งขั้นค่ะ คือพื้นที่ลงจอดรถเนี่ยก็ถือว่าให้มาแบบกว้างขวางเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวโบพามาดูโซนนี้นิดนึงนะคะ คือบ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านหลังหัวมุม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเนื้อที่ดินเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางวาเนี่ยก็ถือว่ามาแบบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่พื้นที่ของบ้านหลังเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มีโซนสวนมากเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีแบบ courtyard เล็กๆนะคะ ให้เราได้เห็นสีเขียว ก็คือบ้านเนี่ยจะปูพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายไว้รอบบ้านเลยดูแลรักษาง่ายนะคะคุณผู้ชม ก็ยังมีพื้นที่สวนนะคะที่อยู่ด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชมของฟังก์ชันพื้นที่ห้องแรกกันก่อนเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนของห้องที่ติดกับโรงจอดรถตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะเป็นในโซนของเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ เผื่อว่ามีแขกมาเยี่ยมชมหาหรือมาเที่ยวหาที่บ้านเนี่ยก็อาจจะให้ตรงนี้เป็นที่รองรับเป็นห้อง meeting ห้องทำงานก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็มาแบบว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าตามฟังก์ชันนะคะ แต่ละครอบครัวอาจจะ adapt เป็นห้องนอนห้องรับแขกก็ได้ห้องทำงานหรือออฟฟิศก็ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเฉลียงนะคะ เพื่อที่ว่าเป็นพื้นที่รองรับนะคะ รับแบบว่าประทานอาหารตรงนี้เล็กๆน้อยๆ ดื่มชาดื่มกาแฟตรงนี้นะคะ ก็จะได้เห็นวิวของสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของเรานะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือเลยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ยาวอยู่ที่ แปด เมตรค่ะ เป็นสีฟ้าอ่อนน่ารักมากๆนะคะ สดใสค่ะโอเคค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของห้องนอน โบมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นที่สำหรับรองรับของห้องรับแขกด้วยก็ได้ เป็นห้องนอนของแขกนะคะ ค่ะ ตัวของห้องนี้นะคะ เขาก็จะแบ่งออกมาเป็นแบบสองห้องนะคะ ห้องนี้จะออกแบบมาเป็นสไตล์ Family Area ค่ะ คุณผู้ชม พื้นที่ของห้องนี้นะคะ ก็สามารถวางเตียง หก ฟุตได้เลย สบายๆเลยค่ะสองฝั่งนี้ก็สามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้นะคะ แล้วก็เราติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบแขวนไว้ให้เรียบร้อย ส่วนประตูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูไปเชื่อมอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะที่อยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงห้องนี้นะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียงวางเซตเตียงนอนใหญ่ๆ อย่างนี้ได้สบายเลยค่ะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ ไว้ให้เรียบร้อย ส่วนห้องน้ำนะคะสองห้องนอนนี้นะคะ จะใช้แชร์ร่วมกันคือห้องนี้นะคะ ห้องนี้นะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะมีนะคะมีอ่างล้างมือนะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ โถสุขภัณฑ์นะคะ ก็เป็นของแบรนด์คอตโต้เช่นกัน แบ่งแยกโซนอาบน้ำเป็นสัดเป็นส่วน ห้องนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ เขาดีไซน์มาแบบไม่มีธรณีเลย ก็คือจะเผื่อว่ามีผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะแบบแบบแบบเหมือน safety ได้เลยนะคะ เผื่อกันสะดุดเนาะ มีกระจก temper กั้นไว้ให้นะคะ ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อม ห้องนี้นะคะ เขาก็ยังมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นวิวแบบว่าสวนด้านหลังบ้านนะคะ แบบ relax มากๆเลย ค่ะเราเดินออกจากห้องนอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของบ้านหลังหลักกันเลยนะคะ ซึ่งเรือนหลักนะคะจะมีทางเข้าอยู่ด้านนี้ ตรงนี้นะคะที่เป็นเฉลียงตรงนี้โบก็มองว่าเราสามารถที่จะวาง โต๊ะเก้าอี้นะคะ สนามไว้ข้างนอกได้นะคะ เพื่อที่จะได้เอามา relax ข้างนอก หรือจะวางตรงเตียงอาบแดดตรงนี้ก็ได้นะคะ ส่วนประตูทางเข้าจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม ประตูนะคะของเขาก็จะเป็นบานไม้จริงเลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนฟังก์ชันของบ้านหลังหลักนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้องนอนข้างล่างนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ห้องนอนข้างบนค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับโซนของ living area ค่ะ โอ้โถงโปร่งมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมสบายตามากๆเลยนะคะ ทาสีขาวนะคะ ให้ความรู้สึกแบบโปร่งโล่งสบายค่ะ ส่วนของห้องนอนแรกนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะคะโบก็มองว่าตรงนี้นะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ ท่านก็จะได้ไม่ต้องขึ้นบันไดนะคะ ห้องนอนค่ะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ มาแบบลงตัวเลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุต หก ฟุตได้ แล้วก็ห้องนี้เขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ส่วนของห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ที่แบบว่ากว้างขวางนะคะ คุณผู้ชม อ่างล้างมือเป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์เป็นของแบรนด์คอตโต้นะคะ ฟังก์ชันก็จะมี step ลงมานิดนึงนะคะ ตรงนี้มีกระจก temper กั้นไว้ให้นะคะ ติดตั้ง hand shower ไว้ให้ครบพร้อม อันนี้ก็เป็นรองรับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งไว้ให้นะคะ ออกจากห้องนอนนี้แล้วนะคะ เดินตรงมายังด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นของ living area อีกหนึ่งมุมนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะดีไซน์ออกแบบมาเป็น double volume เลยค่ะ โถงเพดานสูงถึง หก เมตรเลยนะคะ ติดตั้งโคมไฟนะคะ ไว้ให้สวยงามเลยค่ะ บ้านของเรานะคะก็จะถูกตกแต่งด้วยกระจกรอบด้านเลย ก็จะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามายังตัวบ้านได้ดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่เปิดไฟนะคะ บ้านก็ได้รับแสงสว่างอย่างเต็มที่เลยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่เราสามารถที่จะเปิดไปยังโซนด้านนอกของสระว่ายน้ำได้นะคะ คุณผู้ชม พื้นที่ตรงนี้นะคะ โบมองว่าสำหรับวาง ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ คุณผู้ชม ส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นของโซนเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ตรง island ของเขาตรงนี้ก็ออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะ ตรงครัวตรง top เนี่ยก็จะเป็นหินแกรนิตสีขาวนะคะ ก็จะมีงาน built-in นะคะ ตกแต่งไว้ให้ครบพร้อม ส่วนตรงนี้นะคะก็ติดตั้งนะคะ hood ดูดควันของแบรนด์ฮาเฟเร่ไว้ให้เรียบร้อยนะคะเตาแก๊สสองหัวของแบรนด์ฮาเฟเร่เช่นกันค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่เว้นไว้นะคะ ส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะ ก็เป็นซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่เลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ส่วนใต้บันไดนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่แบบว่าโบมองว่าเราสามารถที่จะทำเพิ่มเติมเป็นมุมแบบนั่งเล่นอะไรตรงนี้ของเด็กๆก็ได้นะเนี่ยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ โซนนี้จะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะห้องนี้จะเป็นแบบ powder room นะคะ จะไม่มีโซนเปียกค่ะ ก็จะมีอ่างล้างมือนะคะ โถสุขภัณฑ์นะคะ เราใช้เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ คุณผู้ชม โอเค ถัดมาค่ะประตูด้านหลังโบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะไปยังโซนของพี่พ่อบ้านพี่แม่บ้านนะคะ มีห้องนอนไว้ให้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ เผื่อว่าท่านไหนนะคะ ต้องการพี่แม่บ้านนะคะให้อยู่ประจำนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างดีเลย แล้วเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์ไว้รองรับให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งนะคะ shower ไว้ให้เรียบร้อยเลย คือห้องนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ได้จริงจังด้วยซ้ำเผื่อว่าท่านไหนเนี่ยมีสมาชิกเยอะๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ สามารถที่จะวางเป็นเตียงนอนโบตรงนี้โบคิดว่าเราจะสามารถใส่ได้เป็นเตียงสามฟุตนะคะนะห้องนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ที่จะวางตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้งได้เล็กๆน้อยๆค่ะ โอเค ถัดมานะคะ เดี๋ยวโบพามาชมพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปบันไดลงมานะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยก็จะเดินเชื่อมไปยังโรงจอดรถนะคะคุณผู้ชม คือท่านไหนเนี่ยที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือแบบเป็นนักธุรกิจที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสวนอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ก็ บ้านหลังนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เราเทพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายไว้ให้รอบบ้านเลยนะคะ ส่วนมุมของด้านนี้โบก็ยังมองว่าเราสามารถที่จะ นำต้นไม้กระถางนะคะ ให้มาดูเป็นแบบออกสไตล์แบบมินิมอลตรงนี้ก็ยังได้เลย ส่วนพื้นที่ตรงนี้โบก็ยังคิดว่าเราเนี่ยทำเป็นพื้นที่ของโซนซักล้างนะคะคุณผู้ชมซักล้างตรงด้านนี้ได้ค่ะ แล้วก็เชื่อมมายังด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นอีกหนึ่งอะไรสำหรับเรือนรับรองนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาชมอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปยังตัวบ้านกันค่ะ ค่ะชมด้านล่างกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะคุณผู้ชม โบชอบมุมนี้เช่นกันค่ะ ตรงบันไดทางขึ้นของเขานะคะ คือรู้สึกว่ากว้างมากๆเลย แล้วก็แผ่นทางเดินขึ้นเนี่ยก็คือเป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ วัสดุของพื้นบันไดก็จะเป็นพื้นคอนกรีตนะคะด้วยไม้นะคะ ส่วนของราวจับบันไดก็จะเป็นไม้จริงค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปชั้นสองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามโบขึ้นมาชมชั้นสองกันได้เลยว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ส่วนของชั้นสองนะคะ ฟังก์ชันของเขาก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ชั้นสองเนี่ยถือว่าเป็นห้องนอนของห้อง Master Bedroom นะคะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นมุมพักผ่อนก่อนที่จะตระเตรียมเข้านอนนะคะ อาจจะวางเซตโซฟาเล็กๆนะคะ วางตรงนี้เพื่อให้เราได้รีแลกซ์ตรงนี้นะคะ เราก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้หนึ่งเครื่องหนึ่งตัวนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ ก็จะเป็นบานไม้จริงเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ แบ่งแยกกั้นสัดส่วนไว้ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ มุมด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะคะ สามารถวางเตียงนอนหกฟุตได้ แล้วก็ห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชม ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อย กระจกช่องแสงนะคะ มีให้คือทิศรอบทิศทางเลยนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างดีเลยค่ะแล้วก็ ตรงมายังด้านนี้ ตรงนี้ก็แบ่งสัดส่วนเป็น walk-in closet นะคะคุณผู้ชม มุมตรงนี้ค่ะก็มีพื้นที่ที่เราสามารถที่จะ build in นะคะ ตู้เสื้อผ้าได้แบบเต็มที่เลยคุณผู้หญิงท่าน ไหนที่มีเสื้อผ้ามี accessory เยอะๆนะคะ ตรงนี้นะคะมีพื้นที่มุมแต่งตัวได้เยอะเลยค่ะ ส่วนของห้องน้ำของเขาก็อยู่ทางด้านนี้ ห้องน้ำนะคะ ถือว่าให้มาแบบว่าพื้นที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่างล้างมือนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นของแบรนด์โมย่าแล้วก็มีอ่างอาบน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถ relax ผ่อนคลายทำสปาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็โซนของโถสุขภัณฑ์เราใช้เป็นของแบรนด์คอตโต้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจก temper กั้นนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะไม่มีธรณีนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มุมเปียกนะคะก็จะเป็นโซนของ shower rain แล้วก็ hand shower นะคะ ติดตั้งไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ จะเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ ที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี step บันไดลงมาหนึ่งขั้นนะคะคุณผู้ชม ส่วนของแนวสวนนะคะ เราก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ courtyard เลยนะคะ เป็นมินิมอลนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้นะคะก็จะแบ่งโซนแบบเป็นแยกเป็นอีกหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็จะมีหนึ่งห้องนอนใหญ่ ๆ แล้วก็หนึ่งห้องน้ำในตัวเผื่อว่า ท่านไหนที่ต้องการความเป็น private ส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่ห้องนี้ได้แบบสงบเงียบเลยค่ะ พื้นที่แรกตรงนี้โบก็ดูว่าเราสามารถวางเซตโซฟาเล็กๆนะคะ เอาไว้ relax ก่อนนะคะ ส่วนของมุมพักผ่อนนะคะ มุมห้องนอนก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งตัวของห้องนอนห้องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยค่ะ กระจกช่องแสงนะคะ มีแสงธรรมชาติเข้ามารอบทิศทางเลยค่ะ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนมุมของเตียงนอนนะคะ เราสามารถที่จะวางเตียงนอนทางฝั่งนี้ก็ได้นะคะ คุณผู้ชมวางเตียงใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ มุมห้องแต่งตัวนะคะ ซึ่ง walk-in closet เนี่ยเราสามารถ build in ได้แบบค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะของเขาก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ นะคะ ห้องน้ำนะคะก็มีพื้นที่กว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชมกว้างมากๆเลยนะคะ ส่วนของอ่างล้างมือนะคะ ตรงนี้เราใช้ของแบรนด์คอตโต้ค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ของแบรนด์คอตโต้เช่นกัน โซนเปียกนะคะ ก็จะมีกระจก temper กั้นไว้ให้ค่ะ ติดตั้ง rain shower hand shower ไว้ให้ครบพร้อมเลยค่ะคุณผู้ชม ถัดมานะคะ เดี๋ยวโบพาทุกท่านนะคะ มารับชมในส่วนของ courtyard ด้านหลังบ้านนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะ มายังโซนเล็กๆ ด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีตรงโซนสีเขียวนะคะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะคะ อาจจะแบบเป็นมุมอ่านหนังสือนะคะ มุมแบบว่าเล่นกับน้องๆแมวน้องหมาตรงนี้ก็ได้นะคะ ยังมีพื้นที่สีเขียวให้น้องๆเขาได้ วิ่งเล่นนะคะ และเราก็รับชมบ้านกันจนครบจบหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมโบขอทวนให้คุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ เนื้อที่ของบ้านนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านนะคะ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำด้วยกันนะคะ แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงนะคะ ตัวของบ้านนี้นะคะ เจ้าของนะคะท่านมี budget นะคะ หนึ่ง ล้านบาทสำหรับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แต่ว่าท่านไหนนะคะที่ไม่รับเฟอร์นิเจอร์ก็จะรับเป็นส่วนลดก็ได้ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นที่โบพาชมเนี่ยก็จะเป็นบ้านเปล่านะคะแต่เราสามารถที่จะมี option เสริมให้กับทางคุณผู้ชมนะคะที่สนใจเนี่ยได้มาพูดคุยเลือกสรรกับตัวเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับตัวบ้านตามแบบสไตล์ของคุณผู้ชมด้วยนะคะ ถือว่าดีลดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะท่านไหนค่ะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และก็นัดชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะ และท่านไหนค่ะกำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดนะคะ ก็ติดตามจากเว็บไซต์เราได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท คูเมือง property ดอท คอม สำหรับวันนี้โบและทีมงานนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ